Bounds.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการปล้นให้ดูและก็ทำภารกิจไรเดอร์ให้ดูด้วยโดยปกติแล้วผมจะลงแต่คลิปปล้นนะครับไม่ได้ลงคลิปทำภารกิจของไรเดอร์เนาะแต่ก็มีคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้ทำภารกิจของไรเดอร์ให้ดูด้วยนะครับนะวันนี้ก็เลยจะมาทำภารกิจของไรเดอร์ให้ดูด้วยและก็ทำคลิปปล้นด้วยนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภารกิจของไรเดอร์กันเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นนะครับภารกิจของไรเดอร์ นะครับผมภารกิจแรกก็คือนะครับเอาบัตรตำรวจนะครับโดยให้เราเปิดกล่องโดยใช้บัตรตำรวจนะครับสีฟ้านะที่สถานีตำรวจเนาะก็คือเราจะนำบัตรสีฟ้าไปเปิดกล่องที่สถานีตำรวจนะครับผมนะสำหรับอันที่2ก็คือ แปรรูปเหล็กนะครับผมอันที่2ที่จะเป็นแผ่นเหล็กนะก็คือแปรรูปเหล็กนะครับจะเอาเหล็กก้อนนะครับไป ใส่เครื่องนะครับให้มันแปรรูปเป็นเหล็กแผ่นนะอันนี้ง่ายมากนะครับผมนะส่วนต่อไปก็คือทำลายป้อมปืน5ป้อมนะครับในบังเกอร์ A อันนี้ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะครับนะเพราะการจะทำลายป้อมปืนมันต้องใช้ปืนกลนะครับผมนะมันต้องใช้ M16 ต้องใช้ AK นะครับและมันจะเปลืองปืนนะครับผมในภารกิจนี้นะแต่ว่าก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยากเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับผมส่วนต่อไปนะครับนี่ก็คือจัดการหมาไอจ่าฝูงหมาป่าที่ดงต้นสนนะครับอันนี้เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับวิธีหาพวกไอ quest จัดการซอมบี้นี่เคยทำคลิปบอกไปแล้วไล่ดูได้ส่วนอีเวนต์สุดท้ายก็คือย่อยปืนนะครับผม3กระบอกนั่นเองที่เครื่องรีไซเคิลนะก็คือเป็นภารกิจทั่วไปแหละไม่ได้ยากเกินความสามารถของเลเวล150หรอกนะถ้าใครแบบสามารถทำภารกิจปล้นได้แล้วนะครับมันจะไม่ยากเกินความสามารถหรอกนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดู quest แรกนะครับคือการเปิดกล่องนะครับผมที่สถานีตำรวจโดยใช้บัตรสีฟ้านะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราไปที่สถานีตำรวจนะครับผมพอเรามาที่สถานีตำรวจแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเคลียร์ซอมบี้ทั้งหมดนะครับผมเรามาเพื่อเปิดกล่องอย่างเดียวเนาะโดยใช้บัตรสีฟ้าบัตรสีน้ำเงินนั่นเองบัตรสีน้ำเงินเนาะ ก็คือบัตรร้อยเอกนั่นแหละนะผมเอามาแค่บัตรเดียวนะครับมาแค่ทำภารกิจไรเดอร์นะ เปิดกล่องเลยครับผมนะแล้วเราจะได้พวกชุดพวกปืนด้วยนะแต่อันนี้ผมได้แบบแปลนซ้ำนะรู้สึกเสียดายมากเลยนะเป็นแบบแปลน VSS นะครับผมนะแล้วก็เป็นชุดทหารแล้วก็ปืน2กระบอกนะครับ แนะนำนะครับให้เก็บบัตรฟ้าเก็บสะสมไปเปิดเป็นกล่องม่วงดีกว่านะมันจะได้ของดีกว่าแต่นี่เราก็คือทำภารกิจของไรเดอร์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับพอทำภารกิจเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับนี่คือทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ต่อไปครับผมนะอีเวนต์อันที่2ก็คือการแปรรูปเหล็กนะครับผมนะโดยการเอาเหล็กก้อนนะครับโดยการเอาเหล็กก้อนมาใส่เครื่องนะครับผมโต๊ะทำงานนั่นเองนะให้มันเป็นเหล็กแผ่นนะไม่ยากนะครับผมเหล็กก้อนแค่20ก้อนก็พอนะ เห็นไหมครับผมแบ่งอย่างละเครื่องเลยผมมี2เครื่องนะผมก็ใส่เครื่องละ10ก้อนเครื่องละ10ก้อนก็พอนะ ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมอันนี้ผมก็แปรรูปเหล็กทิ้งไว้นะครับแล้วพอผมก็ออกเกมไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกลับเข้ามาเหล็กก็เสร็จพอดีนะเห็นไหมครับผม ได้เหล็กแผ่นนะครับ20แผ่นนะจากเหล็กก้อน20ก้อนเป็นเหล็กแผ่น20แผ่นเดี๋ยวเราไปดูที่ quest ไรเดอร์กันก่อนเลยนะครับไม่ยากนะครับผมนะสำหรับ quest นี้เนาะ ทำที่บ้านก็ได้นะครับแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะเรียบร้อยแล้วครับผมนะ ต่อไปครับผมนะต่อไปก็คือภารกิจย่อยปืนนะครับผมเอาปืนมาใส่เครื่องรีไซเคิลนั่นแหละเนาะทั้งหมด3กระบอกเนาะอันนี้ผมก็ได้ย่อยไปแล้ว1กระบอกเดี๋ยวเราจะมาดูกระบอกต่อไปนะครับผมนะมันจะได้ทั้งชิ้นส่วนอาวุธปืนด้วยนะครับใครที่อยากได้ชิ้นส่วนโรงงาน แผ่นคาร์บอนนะครับหรือว่าสปริงเยอะๆนะครับให้ใช้ปืนที่แบบสภาพเต็มนะครับเลือดเต็มมามันจะมีโอกาสได้สูงขึ้นนะครับ ก็นะครับผมก็ได้ใส่ปืนไว้แล้วนะครับนะนี่ก็ย่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทั้งหมดก็3กระบอกนะครับนะ3กระบอกเนาะ ก็ง่ายมากครับง่ายมากถ้าใครที่อยากได้แบบชิ้นส่วนโรงงานหรือว่าเป็นพวกสปริงเยอะๆก็ให้ใช้ปืนที่มีหลอดเลือดเต็มไอหลอดสภาพเต็มนะครับมันจะได้มีโอกาสได้สูงแต่ถ้าใช้ไอกระบอกที่ใกล้พังแล้วมันจะมีโอกาสได้ชิ้นส่วนโรงงานน้อยมากนะครับนะแนะนำให้ใช้ไอสภาพที่ดีๆไปย่อยนะครับ ต่อไปนะครับคือ quest การฆ่าหมาติดเชื้อนะครับจากฝูงของหมาติดเชื้อเห็นไหมมันจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับมี3ตัวนะให้จัดการหมาป่าติดเชื้อก่อนเพราะมันตีแรงมากนะถ้าใส่ชุดธรรมดามามีโอกาสเจ็บตัวสูงมากนะครับนะและโอกาสตายก็เยอะด้วยนะระวังดีๆจะอยู่ที่ดงต้นสนนะครับสำหรับหมาป่าติดเชื้อจะอยู่ที่ดงต้นสนเนาะใช้ปืนยิงนะครับง่ายๆนะครับผมรีบเก็บแล้วก็รีบไปทำภารกิจไรเดอร์เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการฆ่าหมาติดเชื้อเห็นไหมครับทำเสร็จไป4 quest แล้วเหลือ quest สุดท้ายก็คือการทำลายป้อมปืนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทำลายป้อมปืนกันเลยนะครับผม เอาละนะครับต่อไปก็คือการทำลายป้อมปืนนะครับจะอยู่ในบังเกอร์ A นะครับนะสำหรับภารกิจนี้นะครับก็คือชั้น1จะมี1ป้อมชั้น2จะมี1ป้อมชั้น3จะมี1ป้อมส่วนชั้น4เนี่ยจะมีประมาณ6ป้อมนะถ้าจะไม่ผิดจะมี6ป้อมปืนนะครับชั้น4ใครแบบอยากลงชั้นเดียวแบบรวดเดียวเลยให้ไปชั้น4แต่ชั้น4มันจะยากนะครับแนะนำนะครับให้ลงชั้น2ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาที่ชั้น3นะครับนะ พอเรามาชั้น1กับชั้น2กับชั้น3แล้วเราจะทำลายได้2ป้อมแล้วเนาะ พอเราทำลายเสร็จ2ป้อมนะครับให้ลงไปชั้น4นะครับผม แล้วก็ชั้น4นะครับมันจะมี2ป้อมใหญ่ที่เป็นมันจะมี2ป้อมที่เป็นป้อมปืนใหญ่นะครับที่มันยิงระเบิดได้อันนั้นจะพังยากมากนะครับผมอันนั้นจะพังยากมาก แนะนำให้ยิงค่อยๆยิงนะครับไม่ต้องยิงรีบนะ ไม่ต้องยิงรีบ เดี๋ยวมาดูการทำลายป้อมใหญ่นะครับผมป้อมใหญ่นะครับรักษาระยะดีๆอย่าให้มันยิงระเบิดใส่นะมีโอกาสตายสูงนะครับยิงค่อยๆยิงทีละนัดนะครับผมยิงทีละนัดนะครับ ไม่ต้องยิงแบบไม่ต้องยิงรัวนะครับเพราะว่าถ้ามันมีโอกาสพลาดเราก็จะเสียปืนโดยใช่เหตุนะครับนะค่อยๆยิงไปนะสำหรับป้อมปืนใหญ่เนาะ สำหรับป้อมปืนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์ A นะครับโหมดปกติหรือว่าโหมด hard โหมดยากนะได้หมดเลยนะครับนับหมดถ้าใครไม่อยากลงมาชั้น4นะครับรู้สึกว่าชั้น4มันยากเราก็ทำลาย2ป้อมนะครับ2ป้อมไอ้3ป้อมก็ได้3ป้อมชั้น4ชั้นล่างอ่ะไอ้ป้อมที่มันไม่ต้องป้อมที่มันไม่ใช่ปืนยิงระเบิดน่ะ ทำลายชั้น2 1ป้อมชั้น3 1ป้อมและชั้น4 1ป้อมแล้วเราก็กดเป็นโหมด hard แล้วก็ทำลายชั้น2แล้วก็ชั้น3ก็พอจะได้5ป้อมพอดีนะครับหรือว่าถ้าใครจะเล่นแบบผมก็ได้แบบรวดเดียวจบเลยนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะ ก็ค่อยๆทำลายค่อยๆยิงไปเนาะสำหรับป้อมปืนนะครับนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจไรเดอร์ทั้ง5ภารกิจนะครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปการปล้นบ้านกันก่อนนะครับผมนะต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับเกลือไม่ค่อยได้อะไรดีหรอกนะครับนะแต่ก็คือมาทำภารกิจไรเดอร์ให้ดูด้วยแล้วก็ดูการปล้นบ้านไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเลยนะครับคลิปการปล้นบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะขอปรับคลิปนะครับเป็น speed คลิปนะครับเหมือนที่เคยตัดลง YouTube เนาะอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับนะสำหรับภารกิจนะครับปล้นบ้านนะครับการทำ quest ไรเดอร์ให้ดูด้วยและก็ทำภารกิจปล้นแล้วก็ปล้นบ้านให้ดูไปด้วยนะครับนะก็อยากทำให้มันแตกต่างมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับแบบอยากให้ทำแบบเดิมหรือว่าอยากให้ทำแบบนี้นะครับแต่ทำแบบนี้คลิปมันจะยาวนะครับนะแบบอันนี้มันจะแบบได้แต่เนื้อเนาะได้เนื้อ <laughs> ค่อนข้างจะมีสาระนะครับนะโอเคนะครับผมก็ได้ของมานี่นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บเดี๋ยวเอาของมาให้ไรเดอร์ก่อนนะครับนะเอาอะไรมาให้มันดีป่ะเดี๋ยวผมดูก่อน มีไม้เดี๋ยวเอา ไม้จิ้มฟันให้มันนะครับผมสำหรับใครที่ทำภารกิจของไรเดอร์มาแล้วรู้สึกว่าได้บ้านเกลือนะครับนะมึงก็เอาไม้จิ้มฟันไปเลยนะ ข้อหาเอาบ้านเกลือให้กู นะครับผมนะไม้จิ้มฟัน3อันไปเลยให้แถม3อันไปเลยโอเคครับเห็นไหมครับผมดูเหมือนว่าคุณจะสามารถเชื่อใจได้นะครับโอเคเชื่อใจได้ก็เชื่อใจได้แบ่งเรียบร้อยแล้วครับเหมือนเดิมนะครับพอเราทำภารกิจไรเดอร์เสร็จปุ๊บเราก็ไปหมุนวิทยุเรียกไรเดอร์มาเหมือนเดิมนะครับนะก็ง่ายแค่นี้เองนะครับสำหรับภารกิจไรเดอร์นะเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปแบบนี้แหละจะได้อธิบายไปด้วยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะสำหรับใครถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็บอกด้วยนะครับนะ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอกันครับ
Bounds.